เรารู้ว่าคุณก็มีความฝัน ซึ่งความฝันมันคือการลงทุน และถ้าคุณไม่มีเงินทุน คุณก็จะเรียนไม่ได้ การเรียนใช้เงินเยอะ อย่างนี้ต้องโทรไปบอกแม่แล้วแหละ
แม่ไม่เรียนแล้วนะ ค่าเทอมสูงผมสู้ไม่ไหว
เรียนได้ค่ะ
เอา
เรียนไม่ได้
เรียนได้จริงๆค่ะ
จะเรียนได้ไง
ผมไม่มีค่าเทอมจะเรียนได้ไง
ใช่ การเรียนต้องใช้เงินเยอะ ไหนจะค่าเล่าเรียนค่าบำรุง
ทางสาขาวิชาธุรกิจการบินของเรา มีกองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษา ทั้งกรอ แล้วก็กยศเลยค่ะ
เอาแล้วถ้าไม่ใช่คนเก่งอะภาษาภาษาไม่ถนัดงี้ เรียนได้เหรอ
เรียนได้ค่ะ มาเริ่มนับหนึ่งใหม่กับเรา มีเวลาตั้ง สี่ ปี ที่นี่จะพัฒนาพวกคุณเองค่ะ เพราะว่าทางสาขาของเราเน้นทักษะทางด้านภาษาตลอดทุกเทอมเลยค่ะ
อ่ะ แล้วมีอะไรที่น่าสนใจอีก
ทางสาขาของเรายังมีสอนบุคลิกภาพ Airport Cargo Catering Ticketing In-Flight สอนทุกอย่างเลยค่ะ แถมยังได้ฝึกสหกิจอีกนะคะ
ปังไปหรือเปล่า เกินไปมั้ง ฝึกสหกิจนี่คือยังไง
เอ้า ก็ออกฝึกงานกับสถานประกอบการจริงๆไงคะ แบบนี้เลย
โอ้ งั้นสมัครต่อเลย อ่ะเดี๋ยว แล้วถ้าอยู่ไกลอ่ะ จะไปเรียนยังไง
ไม่เป็นปัญหาเลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้เรามีรถไฟฟ้ามาจอดถึงหน้ามหาวิทยาลัยของเราเลย ไม่ว่าไกลแค่ไหน ก็คือใกล้นะคะ
ฮะ หน้ามหาวิทยาลัยเลยเหรอ เวอร์ไปหรือเปล่า
ใช่ค่ะ จอดถึงหน้ามหาวิทยาลัยเป๊ะเลยค่ะ
อ่ะ กรอกใบสมัครต่อเลย ไม่มีอะไรต้องรอแล้ว
นอกจากนี้
เอ้า อะไรอีกอะ
ทางสาขาวิชาธุรกิจการบินของเรา ยังมีบุคลากรที่มากด้วยความสามารถ เป็นผู้ที่มีประสบการณ์จริง มามอบความรู้ และดูแลเราเปรียบเสมือนคนในครอบครัว ให้คำปรึกษา ช่วยหาทางออก และแนะนำสิ่งดีๆให้กับพวกเราเสมอมา ที่ทำทั้งหมดนี้ ก็เพื่อที่จะพัฒนาและส่งเสริมให้พวกเราจบไปเป็นบุคลากรที่มีคุณภาพ
โอเค ถ้าดีครบทุกด้านขนาดนี้ ก็ไม่รู้จะรออะไรละ สมัครเลย ไป โทรไปบอกแม่ด้วยไป
แม่สมัครเรียนแล้ว สาขาวิชาธุรกิจการบิน มหาวิทยาลัยศรีปทุม ไม่เปลี่ยนใจ คอนเฟิร์ม